อ้ไองดวงดวงเงดืงนวรดวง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 ดวววันวี้วงดว่ดองดรงดวดือนวงดวงดวงดวงวเหรงดวดืงนครด่งกล้าวุดแล้วเดรอลรับวะครับเออเอออืม 아저 요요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 